พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมประพันธ์ เจริญประวัติผู้จัดการตลาดทรัพย์ MAI และก็ตลาดทรัพย์ Live Exchange วันนี้จะมีหลักทรัพย์เข้ามาจดทะเบียนใหม่ในตลาดทรัพย์ Live Exchange เป็นหลักทรัพย์ลำดับที่ 7 ที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาด Live Exchange ตลาดทรัพย์ Live Exchange ก็เปิดมาปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 3 นะครบรอบ 3 ปีก็คือวันที่ 31 มีนาคมปี 2568 นี่แหละลำดับที่ 7 เนี่ยชื่อบริษัท General Outsourcing จำกัดมหาชน ตัวย่อหลักทรัพย์คือ GoHR25 ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเป็น HR Outsourcing ให้กับองค์กรต่างๆนะระบบ Payroll ระบบการบริหารทรัพยากรบุคคล วันนี้มีลูกค้าประมาณ 120 กลุ่มองค์กร ดูแลพนักงานอยู่ประมาณ 70,000 คน ก็เป็นหลักทรัพย์ที่จะเข้ามาระดมทุนในขั้นต้นก่อนที่จะเดินทางสู่เส้นทางตลาดทุนต่อไป เป็นธุรกิจใหม่ครับ ซึ่งต้องบอกว่า GoHR 25 เนี่ยก็คือว่าความน่าสนใจของเขาทำเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นการ outsource ออกมา ลดงานของกลุ่มธุรกิจในการที่จะดูแลพนักงานนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ยาวได้ เพราะเรื่อง HR เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมีอยู่แล้วนะแล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปทำธุรกิจอื่นกับคน 70,000 คนแสนคนได้นะอันนี้สามารถ diversify ไปทำได้ หรือจะไปต่อยอดขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นนะก็มีความสนใจในการที่จะเติบโตได้สำหรับตัวอย่างของ GoHR จะเป็นบริษัทที่เตรียมตัวเข้าสู่เส้นทางตลาดทุน เพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจที่เป็นขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยอยากเข้าสู่เส้นทางตลาดทุน ตลาดทรัพย์เราเองก็มีบริการหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจใน Live Platform ครับฝากให้ไปดูใน Live Platform Live Platform จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับธุรกิจนะครับไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยเข้าไปในนั้นมีเนื้อหาความรู้ที่จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจให้เติบโตรวมถึงการเตรียมพร้อมในการเข้าตลาดทุน มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วย SME Startup เช่น เรามีกฎหมายสัญญามาตรฐาน 14 ฉบับเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรี เรามี Live Guru สามารถที่มีคำถามอะไรเนี่ยส่งเข้ามาใน Live Platform เราจะหากูรูมาตอบคำถามให้ เรามี Live Academy นะครับเป็นหลักสูตร 3 ระดับ มี Live Spark สำหรับ SME ในวงกว้าง มี Live Incubation Program สำหรับคนที่อยากรู้ถึงการเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดทุน ก็มี Live Acceleration Program นะครับสำหรับคนที่พร้อมและอยากเข้าสู่ตลาดทุน อยากหาที่ปรึกษาเข้ามาช่วยนะหาหลักสูตรมาสอนนะสามหลักสูตรนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากเติบโตเข้าไป Live Platform คนที่อยากเข้าสู่เส้นทางตลาดทุนนะครับก็ไปที่ Live Platform ได้ถามว่าตลาดทรัพย์เป็นทางเลือกในการระดมทุนสร้างความเติบโต ก็ต้องบอกว่าตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยวันนี้เราเปิดมาแล้ว 50 ปี เรามีตลาดหลักทรัพย์ MAI ปีนี้ก็ครบรอบปีที่ 26 เรามี Live Exchange ปีนี้ก็ครบรอบปีที่ 3 ก็ต้องบอกว่าการระดมทุนในตลาดทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตเป็น MAI เป็น Live เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในทางเลือกในการที่จะสร้างความเติบโตของธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนการเข้าตลาดเนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินทุน มีภาพลักษณ์และการยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีเรื่องของระบบงานที่ดีในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนได้ ถ้าสนใจนะครับก็เข้ามาศึกษาทางตลาดเองเนี่ยก็มีเนื้อหาความรู้ต่างๆ มากมาย รวมทั้งอยากแนะนำให้ไปดูที่ Live Platform ก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วค่อยขยายไปอย่างอื่นคำถามถึงเรื่อง ESG นะครับสำหรับธุรกิจก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์หรือบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในตลาดทรัพย์ผมคิดว่าเรื่อง ESG เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราจะเข้าไปทำ E คือ environment S คือ social G คือ governance ผมอยากให้เริ่มจาก governance ก่อนก็คือการที่เราจะกำกับดูแลธุรกิจให้มีการเติบโตอย่างดี เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือผู้ถือหุ้นเองคณะกรรมการรวมทั้งผู้บริหารเนี่ยควรจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ governance ในการที่จะบริหารองค์กรให้มีระบบที่ดี มีความโปร่งใส แล้วก็มีความยั่งยืน เมื่อเรามี governance ที่ดีแล้วเนี่ยเราก็จะมีนโยบายไปนะให้กับผู้บริหารและพนักงานเนี่ยในการที่จะทำเรื่องของ social แล้วก็ environment social เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า social เนี่ยก็คือเราดูแลคนยังไงแม้กระทั่งพนักงานของตัวเองคู่ค้าและลูกค้าของเรานะส่วน environment ก็เป็นการดูแลโลกของเรานะให้อยู่อย่างยั่งยืนคือการที่มี ESG ที่ดีเนี่ยก็เหมือนการที่เราเป็นคนที่น่าคบถ้ามี ESG ที่ไม่ดีเนี่ยคนเขาก็อาจจะไม่อยากคบเราไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่ค้าหรือแม้กระทั่งพนักงานก็อาจจะไม่มีความสุขในการอยู่กับองค์กรนะเพราะฉะนั้นการที่ทำ ESG เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในตลาดหรือนอกตลาดผมเป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากให้พิจารณาดูสำหรับท่านผู้ลงทุนในภาวะการลงทุนตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างยากลำบากเพราะว่ามีปัจจัยต่างๆ มีความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของโลกเรื่องของ geopolitics ขั้วสหรัฐสงครามที่เกิดในยูเครนรัสเซียตะวันออกกลางหรือแม้กระทั่งจีนสหรัฐก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผันผวนรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีพฤติกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยแนะนำผมนะครับก็คือว่าอันที่หนึ่งต้องจัดพอร์ตการลงทุนนะทำ asset allocation นะครับไปอยู่ในสินทรัพย์หลายๆหลาย ๆ แบบวันนี้สินทรัพย์แต่ละตัวมีความผันผวนมาก ก็ไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะลงทุนเงินฝากหุ้นหรือแม้กระทั่งบิตคอยน์ถ้าสนใจลงทุนก็อาจจะไปศึกษาดูได้หรือหุ้นต่างประเทศนะนอกจากการทำ asset allocation แล้วเนี่ยสิ่งที่อยากให้ทำก็คือศึกษาการลงทุนในแต่ละที่ว่าแต่ละตลาดเป็นอย่างไง เพราะว่ามันก็จะขึ้นลง balance กันทองคำอะไรเงี้ยสามารถที่จะไปศึกษาดูได้ ในตลาดทรัพย์เองเราก็มีห้องเรียนผู้ลงทุน สามารถที่จะเข้าไปเริ่มเรียนการลงทุนต่างๆ ของสิ่งที่ตลาดทรัพย์เตรียมไว้ให้ได้นะครับสุดท้ายก็อยากอวยพรให้ทุกท่านเป็นผู้ลงทุนที่ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆทุกคนขอบคุณครับ